ความน่ากลัวของญี่ปุ่น ไม่ใช่ภาษาที่ไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่นะครับ แต่ความน่ากลัวของญี่ปุ่นคือ คนนะครับ คนแรกที่น่ากลัวที่สุดที่คุณจะมาญี่ปุ่นแล้วคุณต้องเจอก็คือนายหน้า น่ากลัว นายหน้า คนที่สองที่คุณจะเจอแล้วน่ากลัว เมื่อมาทำงานญี่ปุ่นก็คือมาม่า มีสระอาด้วยกันนะครับ ถ้าคุณเจอนายหน้าดี เจอมาม่าดี ก็จะประสบความสำเร็จ คนที่สามที่คุณจะเจอ แล้วน่ากลัวที่สุดคือเพื่อนร่วมงานในญี่ปุ่น สิ่งที่น่ากลัวของญี่ปุ่นนั่นคือคนไทยด้วยกันนะครับ คนญี่ปุ่นไม่น่ากลัวนะครับ คนที่น่ากลัวที่สุดคือคนไทยด้วยกันนะครับ ความน่ากลัวของคนนั่นคือความเห็นแก่ตัว คนไทยด้วยกัน เอารัดเอาเปรียบ ทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองได้ยืนอยู่ในจุดที่เหนือคนอื่น คนไทยต่างจากชาติอื่นๆนะครับ คนไทยจะไม่ค่อย ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ใช้ความเห็นแก่ตัวเป็นหลักนะครับ กูต้องมีกูต้องได้นะครับ คนที่เห็นแก่ตัว จะมองเฉพาะว่า กูเสียอะไร กูจะต้องได้อะไร กูจะต้องมีอะไร กูให้อะไรไป กูจะต้องได้อันนั้นกลับ เขาจะไม่เคยมองว่าเขาได้อะไรจากคนอื่นนะครับ ความเห็นแก่ตัวของคนไทยจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่เคยมองว่าคนอื่นให้อะไรเรา แต่จะมองแต่ว่ากูให้อะไรไปแล้ว กูจะต้องได้อะไรกลับ คนไทยจะเป็นอย่างนี้นะครับ ในเมืองนอกนั้นลำบากมาก ลำบากตรงที่คนไทยกับคนไทยมักจะทำร้ายกันเองนะครับ นี่คือความน่ากลัวของมนุษย์นะครับ คนเห็นแก่ตัวในต่างประเทศนั้นไม่มีความพอดี ไม่มีความรู้จักพอ ได้อันนั้นจะเอาอันนี้ได้ อันนี้จะเอาอันนั้นได้ อันนั้นจะเอาอันนู้น ไม่เคยมองว่าคนอื่นให้อะไร นะครับ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้เราไม่มีที่อยู่นะครับ เพื่อให้ตัวเอง เพื่อให้เพื่อนตัวเองได้มีที่อยู่ นั่นคือความน่ากลัวนะครับ นั่นคือความน่ากลัวของคนนะครับ ทำงานหนัก พักผ่อนก็หาย ภาษาไม่ได้ เรียนเราก็รู้นะครับ แต่ มนุษย์ที่เห็นแก่ตัวอยู่ข้างๆกายเรา จะทำให้ชีวิตเราตกต่ำในต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะมนุษย์ที่เป็นคนไทยด้วยกัน ผมไม่รังเกียจคนไทยนะครับ แต่ สิ่งที่คุณจะต้องเจอก็คือคนไทยด้วยกันนี่แหละครับ ซึ่งน่ากลัวมาก น่ากลัวที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเกาหลี ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นชาติใดที่เราไปทำงานนะครับ เราจะต้องพบเจอกับคนไทยด้วยกันเป็นส่วนมาก ซึ่ง นั่นคือความน่ากลัวที่สุดในการมาต่างประเทศ ไทยกับไทยฆ่ากันเอง ไทยกับไทยแข่งแย่งแข่งขันกันเอง ไทยกับไทยเอารัดเอาเปรียบกันเอง ไทยกับไทย เอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับไทยกับไทย นินทากาเลไทยกับไทย ส่วนมากจะไทยกับไทยนะครับที่ทำร้ายกันเองนะครับ ส่วนมากจะเป็นคนไทยกับคนไทยด้วยกันที่ทำร้ายกันเองนะครับ ต่างประเทศนั้น มันมีความน่ากลัวเรื่องงานเรื่องภาษาแต่ ไอ้นั้นยังเป็นขี้ประจิ๋วยังยังยังเล็กน้อยมากๆถ้าเราจะ เทียบกับผู้คนที่เราจะต้องเจอนะครับ เล็กน้อยมากๆ ทุกอย่างเรียนรู้ได้หมด แต่เราไม่มีทางเรียนรู้ใจคนได้เลยใจคนนั้นน่ากลัวมากนะครับ ใจมนุษย์นั้น ยากแท้หยั่งถึงนะครับ คน จะทำให้ชีวิตเราแปรเปลี่ยนนะครับคนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานไทยด้วยกันนะครับจะทำให้ชีวิตเราแปรเปลี่ยนมันจะเป็นสิ่งตัดสิน ชีวิตเราในต่างประเทศเนี่ย งานอาจจะไม่ได้ตัดสินเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ภาษาอาจจะไม่ได้ตัดสินชีวิตเราในต่างประเทศร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะตัดสินชีวิตเราในต่างประเทศนั้นคือคน คนไทยด้วยกันนะครับ เวลาได้ประโยชน์ มักจะไม่พูดถึง เวลาได้ทำงาน ดีๆมักจะไม่พูดถึงว่าใครเป็นคนแนะนำให้ เวลาได้ทำงานประจำเวลาได้ทำงานดีๆเวลาได้เงินเยอะๆเขาจะไม่พูดถึงหรอกว่าใครเป็นคนหางานให้เขาจะใครเป็นคนแนะนำงานให้ใครจะเป็นคนช่วยเหลือเขาจะไม่พูดถึงนะครับ เวลาที่เขาตกต่ำเวลาที่เขาไม่ได้ประโยชน์เวลาที่เขาไม่ได้ดั่งใจ เขาจะมองว่าใครเป็นคนทำร้ายเขานะครับความจริงแล้ว